ดึงยังไงดึงต่อกันบ่
ไปดึงมาเลย
ดึงไผดึงมัน
อ่าแง
มันสิบ่ไหลเข้ามาหากันบ่
ไหลเหรอ
ต้องดึง
ห่างกันอยู่ไหม
มันต้องดึงออกทั้งข้างอย่างหน่อยด้วยนี่เออดึงไปทางพุ่นละวะถึกแล้ว โอ้ เสียโก้จัดคอนเทนต์ตอนกลางคืนครับผม พุ่นน่ะรถกับเมื่อยแต่ว่าแห้งเรา สุดหล่อ โอ้ยแม่เขาเจ้าพากันไม่เฮ็ดหยังนี่กลางค่ำกลางคืนนี่ สองคันสามคันครับ พุ่น เสียงดังฮืดฮืดฮืดอยู่พุ่น อันนี้ก็ไอ้ท่อคู่เสียทิศตีนสปริงครับ โอ้รถลมตัวนี้ แนวใดนอนี่นอ โอ้โห สุดหล่อ ล่อขอบสามสิบแปด หางบุกเบิกอีก ข่างให้หน้านะครับเขาเจ้าเกี่ยวเขาหันระเบิดอยู่นะ มาแนวไหนเนาะเสียโก จนออกน้ำ ที่เต้นไหนยังจะขึ้นสองขั้นดึงเสาเดียว เอาลองมึง นะครับล่อขอบสามสิบแปดนี่ เกือบสุดอ่ะ บ่รู้ว่าเป็นดินแนวใดนะครับเป็นดินเหนียวหรือดินสมองก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นดินเหนียวครับ โอกาสขึ้นอาจจะมีอยู่ครับผมเพราะว่ามันค่าข้างเดียวนึงตอนนี้ แต่แม่นค่าน้ำกันทั้งสองข้างนะวะโอ้โอกาสขึ้นนี่ยาก เพราะว่ารถคันใหญ่ครับแล้วก็หนักหางพร้อม เกี่ยวเขาออกได้ไหมอยู่ ดึงยังไงดึงต่อกันบ่
ไปดึงมาเลย
ดึงไผดึงมัน
อ่าแง
มันสิบ่ไหลเข้ามาหากันบ่
เท่าไหร่เหรอ
ต้องดึง
ห่างกันอยู่ไหม
มันต้องดึงออกทั้งข้างจักหน่อยด้วยนี่เออดึงไปทางพุ่นละวะถึกแล้ว โอ้ เสียโก้จัดคอนเทนต์ตอนกลางคืนครับผม ว่าน่ะรถกับเมื่อยแต่ว่าแห้งเรา สุดหล่อ โอ้เขาอยู่สลิงยาวครับ มันสลิงสั่นเนี่ยบ่ งานเข่าได้นี่ เอาครับได้ยิน เห็นเสียงไฟเห็นแสงไฟมาแล้วน่าจะมาอีกคันหนึ่งละมั้ง โอกาสขึ้นอาจจะมีครับผมสามสามคัน เอาเดี๋ยวรอให้ผมต่อสลิงก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาชมกันเอาครับผมมาอีกคันแล้ว คันที่สาม เข้าเดียวทั้งนั้นเลย <laughs> มีคันที่สองเข้าคันเดียว คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นับสามคันผมเนาะ สามคัน โอกาสขึ้นอาจจะมีครับ แต่ว่าถ้าบ่ขึ้นนี่บ่บอกเลยว่าหนังชีวิตครับ แต่ว่าผม จากที่ผมมึงผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นครับมันแค่แค่ล้อเดียวเอง มันอาจจะเมินขีดจมซื่อนะครับมันเลยบ่ขึ้นมา แต่ก็บ่แน่ครับน้ำหนักตัวหลายอีเลยรถคันนี้ เอาครับผมสิลองดึงมึงครับขึ้นบ่สามคัน ดึงคันเดียว โอ้ขึ้นแล้ว แต่ว่าคันหันสลิงขาด ขาดเครื่องเลยวะสลิง ใครแต่มันขึ้นนะครับโอ้ ถือว่า บ่สาหัสปานใด
บ่เป็นค้อนหักบ่
นี่ครับ มันหลุด มันลงข้างเดียวนะครับมันเลย บ่อันนี้ปานใดผมก็ยังว่ามันจะขึ้นอยู่ แต่ว่าก็เพื่อความแน่นอนครับก็เลยเอามาหลายคันนะครับ แต่ว่าก็เกือบบ่ขึ้นนี่แหละเมื่อกี้ โอ้โหสภาพ เละ หายยังพ่อ มันหลุดบ่ มันขาดหรือมันหยัง สลิงขาด ขาดไปทางหน้าหรือขาดไปทางหลังเหรอ ขึ้นแล้วครับผมโอ้ ดีใจน้ำน้องอยู่ ว่ามันจะได้นอนเฝ้ารถ <laughs> มึงจากสภาพแล้ว เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่
ค้อนไหม
ค้อนค้อนค้อนน้ำเล่าเด้ในมือเรา
เห็นแล้วบ่พ่อ ค้อนมันเห็นนี่ค้อนที่สอดนั่น
ค้อนมันเห็นบ่
รถเหยียบวะ
รถเหยียบรถเหยียบ
น่าจะเหยียบอยู่เส้นนี้แล้วนี่
แล้วมันดีดไม่ใช่เหรอ
บ่มันขาดมันขาดมันน่าจะรถเหยียบอยู่นี่แหละ ยังมืด นี่นี่รถเหยียบยับรถออกกันนะก็ โอ้ยสามลุมหนึ่งครับ เห็นไหมครับเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ เอาเรียบร้อยครับผมโอ้ภารกิจเสร็จสิ้น กู้รถใหญ่ต้องมาหลายคันจักหน่อยครับผม เอาไว้เจอกันไหมครับ โอ้ยสายให้เงี้ยมึงขึ้นมาเห็นหุงกันจังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สามคันสามคัน รถทีมงานครับ เพิ่นว่าสามคันดึงเมื่อคืนยังสิไปเอารถผมมาสั่น หาครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ